สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ วันนี้เราจะมาเด็ดใบพริกกันนะครับ ใบพริกกัน อันเขาเจ้าว่าพริกเจ้าใบมันหลายเพิ่นว่า เด็ดใบออกแหน่บ่าวนัทเพิ่นว่าซั่นเนาะ นะครับ ใบมันแน่นโพดเพิ่นว่า เด็ดครับ อันเดี๋ยวเพลี้ยมันสิขึ้นเพิ่นว่าซั่นเนาะ เขาเจ้าบอกให้เด็ดก็เด็ดนะครับ เขาเจ้าแนะนำมา เด็ดให้มันโล่งๆ แหน่เพิ่นว่า ใบมันหลายโพด เพลี้ยมันสิขึ้นของเจ้าเด้อเพิ่นว่านะครับ เขาเจ้าบอกให้เด็ด ผมก็จัดเลยนะครับ ก็ปลูกไว้จั่งซั่นล่ะพี่น้องนะครับ ปลูกไว้ ไว้พอมาได้กินเนาะนะครับ บ่ต้องไปซื้อ แต่ว่าใบเพิ่นก็หลายดีนะครับ เขียว <coughs> พี่น้อง ใบเขียวคัก โอ้ย ใบแตกเขียวก็ดีแฮงพี่น้องเนาะ นะครับ เนี่ย เขียวก็อย่างนี้เลยนะครับ เด็ดใบเพิ่นออก เพิ่นว่าให้มันโล่งๆ เพิ่นว่า มันถืกแสงแหน่ว่าซั่น บ่าวนัทเฮ็ดให้มันถืกแสงแหน่เพิ่นว่า นะครับ เด็ดไป พอบ่พี่น้อง นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ โอเคครับพี่น้อง แม่นบ่นะครับ พอบ่ แนะนำแหน่พี่น้องนะครับ โอเคหรือยังเนาะ โอเคครับ